ทรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นทรง A ทรง A ตัวนี้เป็นทวิตหน้า ทวิตหลัง ตัวนี้เป็นลายโบราณนะ เดี๋ยวเป้จะทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ทรงเสื้อยะหยา สีดำ ดอกเหลือง สีขาว ขาวดำนะคะ สวยอยู่ตัวนี้แล้วก็ ฟ้า ขาวฟ้านะคะ แล้วก็ผ้าถุงดำนะคะ ตัดทรงหางปลา แล้วก็ผ้าถุงดำตัดทรงทวิตนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันค่ะ ทรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นทรง A ทรง A ตัวนี้เป็นทวิตหน้า ทวิตหลัง ตัวนี้เป็นลายโบราณนะ เดี๋ยวเป้จะทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ทรงเสื้อยะหยา สีดำ ดอกเหลือง สีขาว ขาวดำนะคะ สวยอยู่ตัวนี้แล้วก็ ฟ้า ขาวฟ้านะคะ แล้วก็ผ้าถุงดำนะคะ ตัดทรงหางปลา แล้วก็ผ้าถุงดำตัดทรงทวิตนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันค่ะ